เปลือกร่อนแล้วใช่ไหม
ครับ
เปลือกร่อนแล้วนะโอเค
ยังใช้ยังซื้อ7 บาทได้ ขาย16 บาทขาย
ทีนี้เวลาคุณต้องบอกผมตำแหน่งที่จะเสียบลงไป ตำแหน่งไหน
นี่ครับ นี่ครับ
ตำแหน่งอ้าวโอ้โทษทีทำไมไม่ตัดตรงนี้ไม่ตัดตรงนี้หรือไม่เอา
ไม่เอาครับ
เหรอคือต้องเสียบแบบ45องศา เอาจะต่อกันต่อนะเขาตัดนะเขาทำยังไงเอาเสียมเอาเลื่อยเอาอะไรทำยังไงคนไหนเป็นผู้ดำเนินรายการครับคนโน้นเลย
ค่ะ
โบกมือหน่อยที่
ครับ
คนนี้ชื่อหมี
ครับ
คนนี้เป็นคนออกกำลังคนนี้เป็นคนเก็บเงิน
อุปกรณ์การตัด
นี่เหรอ
ยังครับ
มาดูหน่อย เสียมนะน้ำหนักพอรู้ไหม
น้ำหนัก <laughs> น้ำหนัก
โอ้
น้ำหนักรู้ไหม
ก็
น้ำหนัก2 โล 3 โลนี่ครับ
2 โล 3 โลแล้วต้องคมกริบจะคุณต้องรับยังไงเนี่ยให้เขาดูหน่อยเฮ้ยเหมือนเสียมไอ้นี่ว่ะคุณนี่ผมที่ผมจะซื้อให้ที่
ครับ
ที่อยู่กัมพูชาเนี่ยเสียมอย่างนั้นไม่ใช่เสียมตัด นี่เขาเสียมตัดแบบหนึ่ง
ครับ
คมมากนะ
คมกริบเลยแล้วก็คุณก็รับทุกวัน
ทุกวันครับ
ก็ลอง sample ดูสักลำหนึ่ง
ได้เดี๋ยวผมจะต้อง sample เรื่องจริงนะไปพาไป
หาดูลำอ่ะ ไม่เนี่ยคนค่ะ
ดูตรงไหนที่จะตัด แล้วคุณเลือกก็คือไม้เดี๋ยวก่อนพูดก่อนนะมาดูหนอ
ครับ
คุณให้เห็นหนอเห็นไอ้นี่เลยคุณ ว่าดูหนอดูอะไรนี่ คุณจะเลือกไม้เลือกยังไงเลือกคือไม้1 ปี 2 ปีหรือยังไงส่วนใหญ่ปัจจุบันนี่ไม้แก่ๆผมฟังว่านะฟังจากคนอื่นเขาว่ามันไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้ว
หายากมาก
ครับไม้ 1 ปีครับ
ประมาณ1 ปีขึ้นไปถึงเอา
ครับ ครับ
คือแตกใบขิงแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยร่อนแล้ว
ร่อนแล้วแล้วก็สีหมอกๆหน่อย
สีหมอกๆหน่อยจะให้แกจัดแบบแต่ก่อนเนี่ยจริงๆเนี่ยคือโอกาสเนี่ยผมเสริมนิดนึงเป็นโอกาสของผู้ปลูกเพราะไงไม้ปัจจุบันมันไม่มีแก่ก็คือมันไม่ทันจะเอาแล้วก็เอาแล้วอ่ะพูดง่ายไม่ทันจะเอาก็เอาแล้วอ่ะไม่รู้พูดแปลงงไหมนะ
ไม่ใช่งงนะคะคือเอาง่ายๆไม้มันไม่มีขายมันตัดไม่พอขายค่ะมันตัดไม่ทันขายค่ะ
นั่น แสดงว่าต้องปลูกเพิ่มผมคิดอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ตลาดต้องการเยอะค่ะไม้ไผ่เลี้ยงอ่ะ
เลอ
วันหนึ่งก็ตัดประมาณ200
โอ้โห
ลำเดือนหนึ่งก็2-3,000 ถึง 4,000 ลำได้ค่ะ
หนึ่งคนคำถามต่อเลยสองคนดีกว่าสองคนสามีภรรยาเนี่ยมาตัดกันนะถ้าสมมติวันนี้ต้องการเอาเต็มที่กำลังเรามีไม้
ค่ะ
สมมุติเราเข้าแปลงแล้วมีไม้คุณได้กันเท่าไหร่
200 ลำ
200 ลำสองคน
ค่ะ
คำว่า200 ลำตั้งแต่ตัดตั้งแต่แบกขึ้นรถพร้อมเดินทางเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง200 ลำ
บางทีก็9 โมง
มาถึงแปลงอะนะส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับครับ
9 โมงแล้วเสร็จอะ
เสร็จก็ถ้า
ถึงบ้านเลย
สักประมาณ3 โมงหรือ4 โมงเย็นแล้วก็เก็บ
อ๋อไม่ได้ถึงขนาด 5-6 โมงเย็นเนาะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ200 ลำ
ค่ะอยู่ที่ไม้ตัดง่ายหรือตัดยาก
200ลำ อ่ะสมการที่คุณจะไปสวนใดสวนหนึ่งเนี่ยปกตินะมันมีข้อจำกัดไหมว่าต้องกี่กอ อ่ะคนนู้นพูดดีกว่าเพราะคนนี้เป็นคนสับ
ประมาณ10 กอได้ครับไป
ถ้าสมมุติขาดนะ
ขาดครับ
<laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ขาดนะ10 กอฉันไม่อยากไปหรอกเสียค่าน้ำมัน
ถ้าไม่ไกลมากก็ไปครับถ้าไม่ไกลมาก
อ๋อไม่ไปมากก็ไปโอ้โห10 กอที่บางทีได้ไม้ไม่เท่าไหร่นะ100
มากไปห้า
ลำจะถึงเปล่าบางทีอะเนาะ
ค่ะได้อยู่สัก
ได้ครับ
อ๋
100 ลำเนี่ยเรา
100 ลำก็
อ
ก็ไป
เอาครับ
แล้วระยะทางเมื่อกี้คือคำถามคือระยะทางสมมติผมอยากให้คุณไปตัดแต่ผมปลูกอยู่เชียงรายอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะอันนี้คือผมพูดเว่อร์ๆแต่อยากรู้ว่าระยะที่คุณจะไปส่วนใหญ่สองคนเนี่ยไปตัดเดือนนั้นไหนส่วนใหญ่
ในจังหวัดเราเนี่ยค่ะปราจีนได้
ปลาจีนได้
ปราจีนป่าสัก
ไม้เนี่ยมันยัง อีกอย่างคุณพอรู้ไหมระหว่างอาชีพแบบคุณเนี่ยมีอีกกี่เจ้าโดยประมาณที่รู้จักอ่ะ ที่แย่งๆกับคุณอยู่เนี่ยมีกี่เจ้า
เยอะ
เยอะครับเยอะ
คำว่าเยอะนี่คือ10หรือเกิน
โอ้ยเกินค่ะ
เกิน 10 20นะเยอะเจอทุ
ไปทางไหนก็เจอ
เลอ
ค่ะ
กที่ครับ
เกิน 20
ทุกที่เจอหมดครับถ้าออกไป
เลอ
ที่ไอ้ที่แน่ๆแถวเนี้ยเถ้าแก่ลานไม้ทั้งนั้นเลยปะทะกันเจอกันตลอดค่ะ
เจอหมด
โอ้โหน่าสนเว้ย
มีแต่เถ้าแก่ลานไม้ทั้งนั้นเลย
น่าสนคือน่าปลูก <laughs> ผมน่ะคิด
คือ
ไม่
อย่างเดียวน่าปลูก
ถ้า ไม่จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์
ลองพูดดิ
ถ้าเดือนหนึ่งสักอ่ะอย่างน้อยๆนะเดือนหนึ่ง3,000 ลำก็คูณเข้าไป12 เดือน12 เดือนต่อ12 3
36,000 12 3 3,000 12 3 36 300,000 กว่าลำแล้ว
แล้วปีหนึ่งเท่าไหร่ ปี อ่านั่นแหละ
ใช่ไหม
ค่ะ
30,000 กว่าลำ30,000 กว่าลำเฉพาะคนเดียวเนี่ยถ้าเกิดมีของให้ตัดนะ
ค่ะ ค่ะ
คู่เดียวเนี่ยเขาตัดได้30,000 กว่าลำ
แล้วขาประจำอ่ะ ขาประจำที่รับเราเนี่ยไม่ได้รับเจ้าเดียวนะ คือเขารับหลายเจ้าเขาวิ่งวิ่งซื้อหลายเจ้าต่อวันอ่ะวันหนึ่งสัก3
เลอ
เจ้าคิดดูเขายังแทบจะไม่มียิ่ง
พูดต่อ
หน้าฝนนะคะหน้าฝนจะขายดีมาก
ผมจะขัด เพราะอะไร
เพราะว่า ส่วนมากเจ้าของสวนเขาไม่ค่อยจะขายใช่ไหม
เพราะว่ามันมีหน่อ
แล้วไม้ ไม้มันน้อย
มาอ่อน
แล้วอีกปัญหาหนึ่งคือรถเข้าไม่ถึงถ้าสวนไหนอยู่ลึกๆค่ะเราก็เข้าตัดไม่ได้
มันแฉะเนอะ อ๋อ
นี่แหละปัญหาคือหน้าฝนมีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ
ไม้เลยขาด ไม้มันขาด
ค่ะแต่ว่าหน้าแล้งขายได้ไหมก็ขายได้ตลอด
วิธีการสับนะครับนี่ครับ
ไว้แบบ
ก็สับลำแก่นี่ครับสองลำนี้นะครับออก
ยายขายเพราะเดี๋ยวมันไปตายที่คุณแน่นอน ไปตาย
ว้าว
นี่นะครับ
โห
ไม้มัน
เสียมคมมาก
เพราะมันไม่ใหญ่
เนี่ยแล้วก็ลำออกเอาตาออกเกลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะ
หลอกเขาดิ โอ้ยมันคนเรานี่มันหลอก
อืม
วิธีเฉาะ
เชาะเอากิ่งแขนงออก
ค่ะ เกลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ารอผมสักตอนนี้ฝนเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วอีก2 เดือน ประมาณสักก่อนมาไอ้แถวแถวตรุษจีนนะโทรหาผม
เนี่ยค่ะ200 บาท 200
ทีนี้เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้เห็นการสับพอดีมีลูกค้าโทรมา ทำยังไงครับช่วยสอนผมหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะจำ
ครับ
เปลือกร่อนแล้วใช่ไหม
ครับ
เปลือกร่อนแล้วนะโอเค
มันใช้คือ7 บาทได้ ขาย16 บาท
ทีนี้เวลาคุณต้องบอกผมตำแหน่งที่จะเสียบลงไป ตำแหน่งไหน
เนี่ยครับ นี่ครับ
ตำแหน่งอ้าวโอ้โทษทีทำไมไม่ตัดตรงนี้ไม่ตัดตรงนี้หรือไม่เอา
ไม่เอาครับ
เหรอคือต้องเสียบแบบ45 องศาใช่ไหม
ครับ45 องศาอย่างนี้ใช่ครับอย่างนี้ครับ
เสียบลงไปไม่ใช่ตัดแบบเลื่อย
ไม่ครับ45องศาครับลงนี้ครับ
ลองดูทำนะครับเอาอีกทีหนึ่งเบอร์ที่ผมไม่ได้ดูขอดูหน่อย1 2 3 1 ที 2 ที 3 ทีโดยประมาณ3 ทีอยู่รอยเดิม
ครับ
3 ทีอยู่รอยเดิมนะ อันนี้อันไหนต่อไปที่คุณจะทำขอทำ
ครับ
มันจะลื่น
ไม่ใช่อีกฝั่งนี้
ลื่นครับตีเจ้าของ
จะตีเจ้าของเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ประมาณรุ่นนี้นะเอานะ3 ทีนะ
กี่ทีก็ได้เอาเหอะ
โหทีที่หนึ่งทีที่หนึ่งก็พลาดแล้วครับ
โอ้ ลุงผิด
ตัดต่ำไปไงสูงหน่อย
เฮ้ยใช้ได้นะลุงหากินได้แล้วเนี่ย ลุงหากินได้ไปอีกหนึ่งอ่านแล้ว
พลาดไปพลาดมา
คุณช่วยจับเวลาเอาในนี้มันมีบอกอยู่แล้ว
แต่ลำนั้น
ลำนอกนี่นะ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  นี่นะ อ้าวคุณมาบันทึก
ลำนั้นมันอ๋อ
นี่ไงผมเอาได้ อุ้ย หากินได้เว้ย ถ้า5 บาทหมูเนี่ย คุณดูเดี๋ยวมันบันทึกมันมีเวลาอยู่แล้วผมอยากรู้ประสิทธิภาพการทำงานเมื่อกี้คุณบอกว่า2 คนผัวเมีย200 ลำ ผมจำแม่นนะของแบบนี้ผมจำเอานะอ้าวต่อไหมมีแล้วหมดแล้วเหรอ
มันอยู่ที่ว่าไม้
เฮ้ยเขาท่าเว้ย
พอละพอละ
เขาสั
ดูอุปกรณ์ชัดๆอีกที
บไปหมดแล้วไง
แล้วมีไอ้ตะขอนี่ดูยังนี่เวลาคุณลิขอดูหน่อยอุปกรณ์
อ๋อ
นี่ถ่าย
อ๋อ
อุปกรณ์ว่าเขาทำยังไง
ลิให้ดูเหรอ
ลิให้ดูยังเมื่อกี้ถ่ายยัง
ลิไปแล้วเรียบร้อย
โอเคงั้นจบไปผมไม่รู้ไม่ได้ดูโอเค
ค่ะ
อ่ะทีนี้ช่วยบอกหน่อยมันล้นหรือยังมันดีไหมอนาคตไอ้ไผ่เลี้ยงเนี่ย
ปลูกดีมากครับ
ดีมากเลยค่ะ
ปลูกกันเยอะเลยครับ
ปลูกเยอะๆเลยเพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ตัดไม่พอขาย
อ๋อ
ไม่พอขายครับ
เลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ มีไร่มีกี่ไร่ปลูกไปเลย